ต้องเป็นหมวกสามใบหมวกสามใบนะคะต่อไปค่ะเรามาฝึกเขียนกันดีไหมดีไหมคะดีหลายคนต้องมีการฝึกในเรื่องของลีลามือนะคะฝึกเขียน ภาพที่ปรากฏเป็นภาพของอะไรลูกภาพของอะไรคะน้อง
มะเขือเทศ
น้องบอกว่าเป็นภาพของมะเขือเทศถูกไหมคะ ดูดีดูให้ดีภาพอะไรเอ่ย กลุ่มที่หนึ่งตอบว่า กลุ่มที่สอง เอาไปดูกันจะเป็นมะเขือเทศหรือว่าเป็นอะไรตามไปดูนะคะ รูปที่กำหนดให้มีอยู่สามนะคะนั่นก็คือ รูปของอะไรเอ่ยไปดูกันต่อนะคะหลายคนยังเป็นปริศนากันอยู่นะคะเราสามารถเขียนแทนได้ด้วยตัวเลข เลขสามฮินดู อาราบิกนะคะต่อไป เขียนแทนด้วยเลขสาม ไทยและยังตามไปด้วยการเขียนให้เป็นตัวหนังสือนั่นก็คือสออามสามไหนเราสะกดซิสออามสาม สออามสาม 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 อ้าวทีละคนทีละคนอ้าวทีละคน ต่อไปค่ะลูก อุ้ยน่ารักจัง น่ารักจังเลย เอาน่ารักจังเลย
สออามสามสออามสาม
ต่อไป อ่าต่อไป
สออามสาม
ไม่มีงองูสักหน่อยเอาใหม่
สออามสาม
สออามสามเพราะว่ามันไม่มีงองูนะคะ สออามสามเอาละค่ะเมื่อทราบแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนต้องมีการฝึกเขียนในเรื่องของจำนวนนับอันนี้คือตัวเลขฮินดูอาราบิกเลขสามฮินดูอาราบิกนะคะวิธีเขียนไม่ยากค่ะลูกเห็นไหมคะการเขียนและการอ่านคุณครูฝากข้อคิดไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนวิธีเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกเริ่มจากข้างบนลงมาข้างล่างและเริ่มจากซ้ายไปขวานี่คือหลักการเขียนง่ายๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเลขสามฮินดูอาราบิกเจ้ายีราฟคอยาวบอกว่า สามฝรั่งเหมือนสามไทยที่ไร้หัวโอ้โหน่าสงสารจังเลยนะคะสามฝรั่งเหมือนสามไทยที่ไร้หัว แถมเอียงตัวตะแคงข้างอย่างสุขี เห็นไหมคะแถมเอียงตัวตะแคงข้างอย่างสุขีอ่าไปดูกันเลยค่ะ เริ่มเส้นโค้งขึ้นลง เพียงกี่ทีเอ่ยสองทีโอ้โหไม่ยากเลยเริ่มเส้นโค้งขึ้นลงเพียงสองทีสองทีจริงๆเลยนะดูสิ คุณหนูมี สามฝรั่งดังใจเอ่ยเพราะว่ามันเป็นเลขฮินดูอาราบิกนะคะเป็นเลขสากลที่ใช้กัน ทั่วโลกนะคะเห็นไหมคะวิธีการเขียนโค้ง โค้งบน แล้วก็ลงมาโค้งล่างกี่ขยักคะแค่สองขยักเท่านั้นเองไหนลองเอานิ้วขึ้นมา ชูนิ้วมือ เอานิ้วมือวางไว้ที่โต๊ะเรียน เขียนเลขสามลูก อ้าวหนึ่งสองสามฝึกเขียนเลขสามกันอย่างง่ายๆเขียนเลขสามค่ะ ฝึกเขียนเลขสามกันอย่าง ง่ายๆง่ายไหมคะไม่ยากเลยนะคะง่ายนิดเดียวจริงๆเอาละค่ะต่อไป ตัวเลขสามไทยวิธีการเขียนค่ะลูกก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะคะ เขาบอกว่าการเขียนเลขไทยนั้นมีหลักสำคัญ ดังนี้ข้อที่หนึ่งการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนวิธีการเขียนตัวเลขไทยนะคะตัวเลขไทยที่มีหัว เด็กๆต้องเริ่มหัวของตัวเลขก่อน ตัวเลขศูนย์เริ่มเขียนจากข้างบนลงมาข้างล่างแล้วก็จากซ้ายไป ขวานั่นเอง ต่อไปค่ะไปดูกันเลยนี่คือเลขสามไทยนะคะเลขสามไทยค่ะ เขียนง่ายคล้ายๆกับเลขสองเขาบอกว่าเลขสามไทยเขียนง่ายคล้ายเลขสองนะคะ เห็นไหมคะเลขสามไทยนี้ก็จะมีหัวนักเรียนต้องฝึกม้วนหัวให้มันกลมๆไหนลองฝึกม้วนหัวซิชูนิ้วขึ้นมาค่ะ อ่ะกลุ่มที่หนึ่งชูนิ้วมือของหนูขึ้นมา สมมุติว่าเป็นดินสอ ม้วนหัวกลมๆบรรจงนิดนึงม้วนหัวกลมๆเป็นเลขสามไทยนะคะอ่าเมื่อม้วนหัวแล้วทำยังไงกันต่อล่ะ เลขสามไทยเขียนง่ายนะคะ เอาละค่ะเขียนง่ายม้วนหัวแล้วแต่ไม่ต้องตวัดซ้ายแล้วป่ายขึ้นเห็นไหมคะเขาบอกว่าการเขียนเลขสามไทยเนี่ยเมื่อม้วนหัวเสร็จแล้วไม่ต้องตวัดซ้ายแล้วป่ายขึ้นนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ม้วนหัวเสร็จ ลากเส้นขึ้นไป โค้งกี่โค้งลูกข้างบนของเลขสามไทยโค้งแค่สองโค้งนะคะแล้วเขียนเป็นเส้นตรงลงมา ยากไหมคะ ไหนลองฝึกเขียนดูค่ะแต่ไม่ต้องตวัดซ้ายแล้วป่ายขึ้น สองบึกบึน สามเรียบง่ายสบายเอ่ยเห็นไหมคะ เอาละค่ะ ม้วนหัว กลมๆลากเป็นเส้นตรงขึ้นไปนะคะแล้วก็มีสองหยักค่ะลูกเห็นไหมคะม้วนหัวกลมๆลากเป็นเส้นตรงขึ้นไป โค้งสองโค้งเรียกกันง่ายๆว่าสองขยักนะคะแล้วเขียนเป็นเส้นตรงลงมาข้างล่างเห็นไหมคะเราก็จะได้สามเรียบง่ายสบายเอ่ยไหนลองฝึกเขียนในอากาศเลขสามม้วนหัวกลมๆลากเส้นขึ้นไป โค้งหนึ่งโค้งสองแล้วลากเส้นลงมาโอ้โหเก่งมากเลยนักเรียนหญิงให้คะแนนนักเรียนหญิงคนละ หนึ่งพัน คะแนน นักเรียนนักเรียนชายได้คะแนนไหมไม่น่าจะได้นะคะเป็นศูนย์คะแนนก่อนใช่ไหมคะอ่าใช่แล้วนะคะอ่าต่อไปต่อไป ต่อไปนะดูให้ดีนะ เลขสามม้วนหัวก่อนกลมๆอ้าวม้วนหัวม้วนหัวฝึกกันหน่อยบางคนเนี่ยเขียนหนึ่งสองสามยังไม่เป็นเลยคุณครูไม่อยากพูดนะคะแต่ว่าพูดไปแล้วด้วยอ่าม้วนหัวกลมๆลากเป็นเส้นขึ้นไปค่ะนั่นก็คือเส้นตรงค่ะลูก แล้วเส้นโค้งที่ปรากฏ โค้งสองโค้งนะคะแล้วก็ลากตรงลงมา เขียนยากไหมลูก ไม่ยากนะคะฝึกลีลามือนะคะใช้เส้นพื้นฐานนั้นไม่ยากเลย สำหรับการเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะคำว่าสามมีตัวอะไรบ้างเอ่ย สอเสือสระ อา มอมา ไหนลองฝึกอ่านสะกดคำค่ะสออามอสาม สออามอสาม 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 โอ้เก่งมากสออามอสามนะคะหลายคนฝึกอ่านสะกดคำได้แล้วนะคะ เอาละค่ะจำนวนสามบนเส้นจำนวนวันนี้เพื่อนของเราเจ้ากบเคโลกระโดดไปจากเลขอะไรไปถึงเลขอะไรลูก น่าจะเริ่มต้นที่จำนวนนับ ศูนย์จำนวนศูนย์นะคะจำนวนศูนย์ ศูนย์ไปหา หนึ่งหนึ่งไปหาสองสองไปสามแล้วก็ปรากฏภาพเจ้ากบเคโลนะคะเริ่มจากเริ่มจากศูนย์ ศูนย์แล้วไป หนึ่งเป็นการนับเพิ่มทีละหนึ่งไปสองแล้วก็ไปสามนะคะกระโดดไกลไปจนถึงเลขสามแล้วในวันนี้นะคะ เอาละค่ะเมื่อทราบแล้วฝึกอ่านพร้อมกันค่ะ กางเกงสามตัว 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 เก่งมากรับอีกหนึ่งพันคะแนน โอ้โหคนไหนอ่านได้คะแนนแต่คนที่ไม่ได้ไม่อ่านได้ไหมคะ ได้ไหม คนที่ไม่อ่านก็ไม่ได้คะแนนจ้ะ ใครจะให้ล่ะคนที่ไม่อ่านใช่ไหมอ่ะอ้าวภาพที่ปรากฏเป็นภาพของอะไรลูก แอปเปิ้ลกี่ผลเอ่ย แอปเปิ้ลสามผลฝึกอ่านพร้อมกันค่ะแอปเปิ้ลสามผล อ้าวกลุ่มที่สองอ่านแอปเปิ้ลสามผล กลุ่มที่หนึ่งอ่านแอปเปิ้ลสามผล เก่งมากต่อไป เป็นรูปช้างสามเชือก อ่านตามช้าง สามเชือกเก่งมากกลุ่มที่สองน่ารักมากช้างสามเชือก ช้างสามเชือก กลุ่มที่สองรับอีกหนึ่งพันคะแนน กลุ่มที่หนึ่งรับอีกศูนย์คะแนน ศูนย์คะแนนอ่าศูนย์คะแนนเดี๋ยวไปรับคะแนนที่คุณครูฉันทนานะคะท้ายชั่วโมงต่อไปเอาเด็กๆไทยเก่งคณิตคิดรู้เร็วหยิบสมุดขึ้นมาตอนนี้เก่งคณิตแล้วเก่งแล้วเรียนกันไปตั้งนานแล้วเก่งแล้ว ต้องฝึกลีลามือแล้วนะคะ โดยใช้เส้นพื้นฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้น ตรงเส้นโค้งเส้นเฉียงนะ อ่าพร้อมค่ะพร้อมเด็กไทยเก่งคณิตคิดรู้เร็วนะคะ ในช่วงของการฝึกคิดลองทำนะคะ